การได้มีส่วนร่วม สร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ การที่เราได้มีโอกาสสร้างเนี่ยเป็นเรื่องที่หายาก เป็นเรื่องที่หายากในชีวิตหนึ่งเราจะได้มีโอกาสสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สักครั้ง ตอนนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายร่วมลงชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิด ในแผ่นทองนะฮะ เพื่อที่จะร่วม หล่อพระพุทธรูปปรางสมปรารถนาปางนี้ การที่ได้มีโอกาสร่วมสร้าง ร่วมหล่อ ไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไป และเรายังใช้ประโยชน์ ในโอกาสที่มีอยู่เนี่ย ได้ร่วมสร้าง นะฮะในสิ่งที่เป็นมรดก ที่จะฝากไว้ในแผ่นดินอีกชิ้นหนึ่ง ขอท่านทั้งหลายได้ มีโอกาสร่วม สร้างมรดกธรรม ทางจิตวิญญาณฝากไว้ในแผ่นดิน ให้กับอนุชนคนรุ่นหลังๆ ก็จะได้มีที่พึ่งที่ระลึก แต่ที่สำคัญคือเป็นบุญของเราในจังหวะนี้ ญาติโยมอยู่ที่ไหนก็ตามที่ชมอยู่นะตอนนี้ นะฮะ เรามาร่วมกันสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัด ธรรมปัญญารามบางม่วงนะฮะตำบลบางช้างอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันนี้จะพามาสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เป็นปางประทานความสมปรารถนาให้กับผู้คน ขอทุกท่านโชคดีและสมปรารถนา ทำมาหากินอย่าได้ติดขัดข้องคาให้พบเจอทางออกทางแก้ไข ทุกอย่างด้วยเทอญอามิตาพุทธ